มาอีกรอบจ้ะมาอีกรอบจ้า มา สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกรอบ สวัสดีกันอีกรอบนะคะ มาเร็วไปเร็วจ้ะนะทุกคน อีหมอยมันออกมาเต้นเที่ยวนี้อีหมอยมันออกมาเต้นทุกคนพี่น้องนะ อีหมอยเนี่ยมึงบอกมึงไม่แดกเหล้าไงเที่ยวคนคลิปอีหมอยมันออกมาเต้น เที่ยวนี้มันออกมาเต้นนะแต่ไม่ใส่ขาสั้นนะนี่มีเต้นมีการเต้นเตะขาหน้าด้วยนะทุกคน มันเต้น <laughs> ทุกคนมันเต้นเตะขาหน้านะเดี๋ยวอวตารเขาคงเอาออกมาแล้วค่ะนะเป็นไง กินกันอีกแล้วมันแดกกันอีกแล้วนะ มันแดกกันทุกวันนี่มันแดกกันอีกแล้วมันตั้งวนกันตะวันเลย นะอีโคกอีอ่างอีเตี้ยไอ้ดุกน้องไอ้ดุกเนี่ยเป็นไงตั้งวนแดกกันอีกแล้ว ปิดเสียงปิดเสียงเพราะว่าอะไรเปิดเสียงเพลงไงเอาเสียงลง อัดคลิปเงียบนะคลิปเงียบแต่เปิดเพลงทำนองอีสานนะอีหมอยเต้นทุกคนพี่น้องไปดูแล้วอีแก มึงนี่โอ้โหมีเตะขาหน้าด้วยนะทุกคนอยากดูเตะขาหน้า เขาเรียกอะไรนะ เตะขาหน้าแล้วมีการม้วนตัวกลับด้วยนะ <laughs> ทุกคน อีหมอยอี ฮะพวกมึงนี่ไม่บอกกันเลยนะฮะมันเต้น หัวคลิปมันเต้นอยู่คนเดียวทุกคนหัวคลิปมันเต้นอยู่คนเดียวนะมันเต้นหมุนไปหมุนมานะมีแก้วน้ำท่อมนะแก้วเบียร์อยู่ในมือนี่เต้นไปไงหมุนไปหมุนมานะ อีหมอยเอ้ยสมควรแล้วล่ะที่เขาด่ามึงอ่ะนะ มึงไม่อยู่ม่อมแม่ไหนมึงว่าแต่ไอ้แข้งไงฮะมึงว่าแต่แฟนกูแล้วนี่ทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยฮะมึงอย่าบอกนะเทศกาลก็เทศกาลแต่มึงอะ ฮะเทศกาลมันหมดไปแล้วอีเหี้ยนะพวกมึงอะถึงไม่เทศกาลมึงก็แดกกันนะอีหมอยเอ้ยนะมึง60แล้วนะฮะมึงยังทำตัวมึงนึกว่ามึงอายุ30เลยอีหมอยฮะอีเหยินอีเหยินอีแก้วหน้ามานะอีอะไรอีถุงยานอีถุงตายานไปถึงเม็ดตัดนะนี่ทุกคนเต้นไปด้วยมีเบียร์หมุนมี่หมุนหมุนไปหมุนมานะอีโคกก็เต้นนะอีโคกก็นะฟ้อนนะฟ้อนฟ้อนนะ แม่ลูกอีเตี้ยด้วยนะอีอ่างด้วยนะนี่เป็นไงมีการชนแก้วกันแล้วคุยกันนะแต่ปิดเสียงไม่มีเสียงแต่มีเสียงทำนองหมอลำนะหน่อยเต้นขาหน้านะกูนะถ้ากูมีแม่อย่างนี้นะกูจะต้องบอกแม่กูเลยว่าแม่ นะ เออแม่ไม่ต้องเต้นแม่นั่งกินกลับก็ได้หรือยังไงนะทุกคนนะถ้าคิดว่าจะสนุกแต่นี่อะไรเนี่ยโอ้เออลืมไปมึงมักม่วนนะเออมึงมักม่วนแล้วมึงมักคอยเออเป็นไงออกสื่อทั่วโลกนะเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวผู้เบาใน Facebook จะไม่เห็นคิดว่ามันต้องบอกผู้เบาใน Facebook ว่าเจ้าดูค่อยนะค่อยเต้นเนี่ยเจ้าจะ เข้าไปดู ในช่องค่อยนะเต้นนะปี้เป็นไงมีการเต้นแล้วมองกล้องด้วยโถูอีแก นะพวกมึงอะนะ เนี่ยนะเขาเรียกอะไร วันๆไม่ทำอะไรเจอหน้าจ้องหน้ากันก็ตั้งวงแดกนะไม่ต้องบอกว่าเทศกาลเทศกาลไม่เทศกาลมึงก็แดกนะคนอย่างมึงนะอีหมอยนะเขาเรียกอะไร ไม่คิดจะดูสงขไม่ดูสังขารนะวัดไปก็อย่างนั้นอะไปก็เหมือนไม่ไปนะมันร้อนใช่ไหมเพราะมึงยังกิเลสหนานะอีเหยินนะอีแตดแงดนะอีอะไร อีลิชีนะอยากมีผัวตัวแต่ใจ กีสันนะโอ้ยสมเพชทุกคนคลิปมันออกมาเต้นคลิปช่องอีหมอยเด้อฮะออกมาเต้นอีโคกก็เต้นนะอีโคกกูถามหน่อยมึงเอาเสื้อไปปิดทำไม ทุกคนมันเอาเสื้อไปปิดกีมันเพราะอะไรมันใส่เสื้อเอวลอย มันใส่เสื้อไม่มันใส่เสื้อไม่ได้ตัวยาวไงทุกคนเออแล้วมันเป็นรูปกีมันแล้วน้องมันเห็นน้องไอ้ดุกมองไงมันก็เลยเอาเสื้อมาปิดด้านหน้ามันเอ้ยถ้ามึงไม่มั่นใจมึงอย่าใส่อีโคกอีเวนอีโสโครกแหมเปลี่ยนเสื้อเหรอฮะเมื่อเช้าใส่สีแดงวันนี้ใส่สีชมพูไอ้เสื้อที่โดนตบอะทุกคนแล้วเสื้อมันลอยเออแล้วมันใส่กางเกงรัดรูปไงเออมันก็เป็นรูปกี่นะส่วนอีเจี๊ยก็ใส่กระโปรงอีอ่างนี่โอ้โหหุ่นแต่ละคนนะกูว่าสมควรแล้วล่ะที่กูว่านะสมควรแล้วล่ะที่เขาด่ามึงอีหมอยนะอย่าด่าแม่เลยนะลูกนะ นะเอา FC ติ่งแตดใครจะโอนก็โอนนะดูซะมันมีความสุขมันดื่มเหล้ากันมันมีเงินแดกเหล้ากันสมควรให้มันไหมฮะสมควรให้พวกมันแดกไหมนะมึงอะพวกมึงอะนะมันสมควรแล้วล่ะที่เขาไม่ให้มึงอะนะไม่มีอีกแล้วผู้ใหญ่ใจดีก็พวกมึงอะแดกกันอย่างเงี้ย นะแล้วมานั่งบ่นจะทำอะไรมันต้องใช้เงินไอ้นู่นนะจะต้องทำแบบนี้เงินมันก็ต้องเงินทั้งนั้นนะเวลามึงมีเงินมึงแดกเหล้ากันอะฮะอีโคกสั่งเหล้าซื้อเหล้ามาด้วยนะจะได้มากินกับน้ำท่อมเห็นไหมในคลิปที่มันกินหมูอะหัวหมูกันอะทุกคนนั่นแหละเออมันตั้งวงกันเนี่ยอีหมอยเต้นใหญ่เลยทุกคนนะอีแก่กะโหลกกะลานะมึงอะนะ จนป่านนี้จนมึงตายอ่ะอีหมอยมึงไม่มีหรอกผัวนะ มีมึงก็มีแค่สำล้อเอาไปนอนอ่ะนะแก้คันมึงอ่ะอีหมอยนะ รุ่นนี้เขาไม่เอาไปทำฮะให้อะไร ให้หำ <laughs> ไม่อยากทะลึ่งเลยทุกคนนะ เขาไม่เอาไปให้ อะไรนะเพื่อมาดูแลยามแก่หรอกอีควายนะผู้ชายเขาก็ต้องการสดใหม่นะ นอกจากว่าพวกหน้ามืดอย่างนั้นน่ะที่มึงไปคว้ามาอย่างนั้นน่ะ เขาเอามึงแล้วเขาก็ทิ้งมึงไงอีหมอยฮะฟันแล้วก็หนีไงนะก็มึงหย่อนยานเนี่ยใครจะเอามึงนะอีงูเหลือมนะไม่ได้ นะพอเวลานั่งทำคลิปกินนะอุ้ยร้อนร้อนร้อนแต่เวลามึงแดกเหล้าแล้วมึงเต้นไปด้วยเนี่ยมึงไม่ร้อนนะฮะอีแก่กะโหลกกะลานะไปก่อนนะจ๊ะทุกคนสวัสดีจ้ะ